ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับผมถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะไม่ต้องรอนานนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญนะครับคริปโตฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มีเหรียญคริปโตนะครับทั้งหมดตามนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นเงินดอลลาร์ทั้งหมดที่ผมถืออยู่นะครับในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่จุดสองสี่ ดอลลาร์นะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยใช้เวลานานไหมในการเก็บสะสมนะครับซึ่งผมก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมเก็บมาหลายๆเว็บไซต์นะครับก็เก็บมา สามถึงสี่ เดือนแล้วนะครับผมก็เก็บตั้งแต่ปี หกห้าเนาะช่วงประมาณธันวานะครับผมเริ่มเก็บมานะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางสำหรับการหาเหรียญคริปโตฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปคำนวณรายได้ให้ดูนะครับว่าตรงนี้เป็นเงินกี่บาทนะครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับตรงนี้ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าราคาของเหรียญคริปโตเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมอยากจะรู้ว่าในอนาคตอีกสัก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยราคาของคริปโตแต่ละเหรียญที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ยมันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมวันนี้ก็มีช่องทางที่อยากจะมาอัปเดตในเรื่องของการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay หรือว่า Coinbase ในการรับเหรียญนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Bithub นะครับก็เป็นเว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินคริปโตได้ง่ายนะครับผมไม่ต้องลงทุนเนาะบนมือถือก็สามารถทำได้นะครับสำหรับใครที่ใช้ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือเนี่ยแนะนำนะครับให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับผมวิธีการสมัครหรือว่าขั้นตอนการสมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสามารถกดดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครเนาะลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่ความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถไปกดดูได้เลยนะครับว่าสมัครตรงไหนอย่างไรนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการหาเงินคริปโตจากเว็บไซต์นี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนนะครับในส่วนของแผงควบคุมนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์เนาะจะแสดงในส่วนของยอดเงินคงเหลือนะครับที่เป็นคะแนนในเว็บนะครับผมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พลังงานนะครับจำนวนการอ้างอิงทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีระบบนะครับการอ้างอิงเนาะจะมีลิงก์นะครับเราสามารถนำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมเราจะได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของการแนะนำเพื่อนเนาะนำเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมเมนูที่สองนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยมีทั้งหมดสี่กระเป๋านะครับที่เราจะสามารถถอนได้เนาะหนึ่ง Coinbase สอง FaucetPay สาม Binance สี่อ่า Trust Wallet หรือว่า MetaMask นะครับผมตรงนี้ที่เขาบอกไว้เนาะกระเป๋าตรงนะครับถ้าเป็น Coinbase นะครับผมขั้นต่ำในการถอนของ Coinbase เนี่ยคุณจะต้องมีอยู่ที่อ่าหนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนคะแนนนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำเนาะตรงนี้นะครับหนึ่งแสนคะแนนการถอนขั้นต่ำนะครับอ่า FaucetPay นะครับ FaucetPay เนี่ยไม่มีขั้นต่ำในการถอนเนาะคือมีคะแนนเท่าไหร่ก็สามารถถอนได้นะครับ Binance นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าแสน คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะกระเป๋าตรงนะครับขั้นต่ำอยู่ที่สองล้านห้าแสนคะแนนในการแลกเปลี่ยนนะอ่าเราต้องดูขั้นต่ำด้วยนะครับว่าเราต้องมีขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับต่อไปนะครับผมเราไปดูที่ได้รับนะครับก็คือช่องทางที่เราจะทำคะแนนในส่วนของเว็บไซต์นะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเคลมเหรียญนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คะแนนนะครับผมอ่าไม่จำกัดนะครับอันนี้เคลมได้ไม่จำกัดต่อวันนะครับผมคุณมีเวลาว่างเท่าไหร่คุณก็สามารถมากดรับได้เลยนะครับตรงนี้จะมีแค่เวลาต่อครั้งนะครับอ่าไม่รู้ว่าเวลาเนี่ยปรับเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งนาทีนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับวิธีการนะครับก็ให้เราดูในกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับจะมีข้อความนะครับให้เราทำการแก้ captcha ก่อนนะครับโดยข้อความตรงนี้หก สิบ แล้วก็สี่นะครับตรงนี้จะเป็นเลขอาราบิกเนาะส่วนการแก้เนี่ยจะเป็นเลขของโรมันนะครับอ่าเลขแรกก็คือสิบนะสิบคืออันนี้ตัว x นะครับผมอันนี้เป็นโฆษณานะครับอ่าตัวแรกนะครับผมเป็นเลขหกนะครับไม่ใช่เลขสิบนะผมดูผิดนะครับเลขหกนะครับเลขหกก็คือตัว V แล้วก็ตัว I ตรงนี้นะแล้วก็สิบแล้วก็สี่นะครับผมนี่แล้วก็สี่ตัวนี้นะครับอ่ะกดรับรางวัลของถ้าเรากดรับรางวัลแล้วนะครับผมมันขึ้นแบบนี้นะครับอ่า captcha ไม่ถูกต้องก็คือตรงนี้นะครับมันจะมีกรอบสีดำนะครับที่เราให้แก้อีกครั้งหนึ่งก็คือการเลือกรูปภาพเนาะตรงนี้นะครับผมมีเลขสอง สาม แปดนะครับสอง สาม แปดนะครับผมแล้วก็เลือกรูปถ้วยนะแล้วเราก็กดรับรางวัลนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็มีเวลานะครับหนึ่งนาทีสิบวินาทีนะครับผมในส่วนของการทำต่อหนึ่งครั้งนะครับผมอันนี้เราก็กดตกลงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็รอเวลานะครับผมในส่วนของการทำครั้งต่อไปนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ พี ที ซี นะครับ พี ที ซี ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการคลิกนะครับในส่วนของเว็บไซต์โฆษณานะครับตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดลิงก์นะครับผมอ่าสิบเจ็ดเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็คะแนนที่เราจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับผมในส่วนของคะแนนนะครับอ่าวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดเยี่ยมชมได้เลยนะกดเข้าไปนะครับตรงคำว่าเยี่ยมชมตอนนี้นะกดเข้าไปนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นเวลานับถอยหลังเนาะก็ให้เรารอแล้วก็แก้ captcha นะครับตามที่เขาให้เลือกนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเขาให้เลือกรถนะครับเราก็กดตรวจสอบนะครับผมเราก็กากบาทปิดไปเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราได้รับคะแนนแบบนี้เลยนะต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของลิงก์สั้นนะครับตรงนี้จะทำในส่วนของการแก้ short link นะครับทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเอ็ดลิงก์นะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับแล้วก็พลังงานอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พลังงานเนาะวิธีการทำ short link เนี่ยก็ให้เรากดเยี่ยมชมลิงก์ในกรอบสีชมพูนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนของการทำ short link ได้เลยนะครับว่าเขาจะให้เรากดตรงไหนอย่างไรนะครับวิธีการสังเกตนะครับให้เราดูว่า มีปุ่มดำเนินการต่อหรือว่าคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นการแก้ captcha เนาะอย่างเช่นอันเนี้ยมันมีการดำเนินการต่อแล้วก็กดเข้าไปจะรอเวลาอีกสามวินาทีนะครับจากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะครับผมโฆษณามันอาจจะแจ้งเตือนเยอะนิดนึงนะครับจากนั้นนะครับผมเขาจะให้เราแก้ captcha อีกครั้งหนึ่งนะครับเลือกรูปหัวใจเนาะตามที่เขาให้เลือกแล้วกดยืนยันนะครับพอเรายืนยันเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะขึ้นการแจ้งเตือนของหน้าเว็บไซต์ที่เราทำอยู่นะครับก็คือ Bitkub นะครับอ่ะนี่เสร็จเรียบร้อยได้รับมาที่ สามพัน คะแนนกดตกลงนะครับอันนี้คือการทำ short link นะครับประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมเมนูก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อเรามีพลังงานแล้วนะครับก็คือสายฟ้าสีเหลืองเนี่ยเราสามารถกดมาตรงนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเราก็รอรับคะแนนได้เลยนะสองร้อยห้าสิบคะแนนนะครับประมาณนี้สำหรับการทำก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับสำหรับใครที่เคยทำแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยเราก็ลองมาทำแบบสอบถามตรงเมนูนี้ได้นะครับผมมันจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมต่อไปนะครับเมนูความสำเร็จนะความสำเร็จตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของภารกิจรายวันนะครับซึ่งเราสามารถทำได้ทุกวันนะครับความคืบหน้านะครับจะ refresh นะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับผมของทุกวันเนาะถ้าเราทำการแก้ captcha นะครับในส่วนของเมนู Faucet นะครับครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็การแก้ short link นะครับตามที่เขากำหนดไว้นะครับเราก็จะได้คะแนนเพิ่มเติมหรือจะเป็นการซื้อลอตเตอรี่นะอันนี้ผมไม่แนะนำให้ซื้ออยู่แล้วนะครับแนะนำให้เราเล่นฟรีนะครับผมต่อไปนะครับเมนูหวยงานนะครับสร้างโฆษณาและการจัดการโฆษณาเนี่ยอันนี้ขอข้ามเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ทำอยู่แล้วนะครับนี่ข้ามเลยนะไปดูที่การถอนเงินนะครับเราจะถอนเงินได้อย่างไรแล้วก็เงินเนี่ยจะจ่ายจริงหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็จะเป็นแนวทางการทำเงินละกันนะครับให้เราเลือกกระเป๋าหรือว่าช่องทางการรับเงินของเรานะครับผมจะใช้เป็น FaucetPay เนาะในการรับนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการนะครับที่จะรับนะครับหรือว่าต้องการที่จะเก็บเหรียญคริปโตนั้นเนาะการถอนเงินไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะครับผมจะเลือกเป็น Litecoin นะครับผมต่อไปนะครับเมนูที่สองนะครับผมที่มันเขียนคำว่ากระเป๋าสตางค์เนาะสำหรับช่องที่สองตรงนี้นะครับอันนี้เป็นช่องคะแนนนะแล้วก็ช่องที่สองนะครับผมคือกระเป๋าสตางค์ให้เราใส่เป็นอีเมลนะครับของกระเป๋า FaucetPay นะครับผมแล้วก็ Coinbase ก็เป็นอีเมลนะครับ Binance ก็เป็นอีเมลในการรับเงินนะจากนั้นนะครับผมช่องที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Litecoin ที่เราจะได้รับนะครับอ่าผมอยากรู้ว่า Litecoin ตรงนี้เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับก็ให้เราไปที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า แอล ที ซี แล้วเราก็ดูว่าราคา Litecoin ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ Litecoin อยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งเหรียญเนาะแล้วก็ใส่ลงไปตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าแปด สตางค์นะครับที่ผมจะได้รับนะครับในการถอนเงินเนาะแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับตรงนี้นะทำได้ดีมากนะครับถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยคือถอนสำเร็จนะครับกดตกลงนะครับแต่ถ้าขึ้นว่า faucet นะครับไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้ให้เราทำการเปลี่ยนเหรียญใหม่ในการถอนเนาะเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยเหรียญ Litecoin เนี่ยอาจจะมีคนถอนเยอะและเหรียญมันหมดในระบบนะครับเราก็ลองเปลี่ยนเหรียญอื่นในการถอนดูนะครับผมประมาณนี้เนาะในส่วนของการทำนะครับผมไปดูที่กระเป๋า FaucetPay นะครับตอนนี้เนี่ยผมมี Litecoin อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า นะครับเดี๋ยวลอง refresh ดูกดตรงภาพรวมนะครับมันจะเป็นการ refresh นะตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับผมถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะไม่ต้องรอนานนะครับผมก็ประมาณสามดอลลาร์กว่าๆนะครับที่ทำการถอนไปเนาะก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองเข้ามาทำดูได้นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมตรงนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับการหาเงินคริปโตฟรีนะครับหากใครสนใจก็ลองไปสมัครดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ